สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าดอกอโศกนะคะ ค่ะสำหรับดอกอโศกนะคะ ก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์นะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ มีชื่อเรียกว่าอโศกน้ำนะคะ บางที่เรียกว่าโศกน้ำหรือว่าโศกวัดนะคะ ค่ะสำหรับคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่ค่อยนิยมนำมาปลูกในบ้านนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าต้นอโศกนั้นจะทำให้โศกเศร้านะคะ ทำให้ผู้ที่อยู่ในบ้านนั้นไม่มีความสุขนะคะ ค่ะ แต่จริงๆแล้วความหมายของอโศกนะคะ ไม่ได้แปลว่าความโศกเศร้านะคะ แต่แปลว่าความไม่โศกนะคะ ค่ะ โดยที่ดอกอโศกนะคะ จะมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศอินเดียและศรีลังกานะคะ ดอกอโศกชนิดนี้ชาวอินเดียถือว่าเป็นไม้มงคลที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช้สักการะบูชาเทพเจ้า และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ใช้เป็นดอกไม้บูชากามเทพ ค่ะ ไพรจะยกวรรณกรรมเรื่องหนึ่งนะคะ หลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ ในเรื่องกามนิตกับวาสิฏฐีนะคะ ค่ะ โดยในเรื่องนะคะ ตอนหนึ่งนะคะ ได้กล่าวถึงต้นอโศกนะคะ ไว้ว่ากามนิตนะคะ ได้ลอบมาพบกับวาสิฏฐีที่ลานต้นอโศกนะคะ ค่ะ โดยที่สองคนนะคะ ก็ได้พรอดรักกัน และก็ให้คำมั่นสัญญากันนะคะ ที่ใต้ต้นอโศกแห่งนี้นะคะ และตัววาสิฏฐีเองก็มีความผูกพันกับต้นอโศกมาก ค่ะ และเมื่อสองคนได้ไกลห่างกันนะคะ ตัววาสิฏฐีเองนะคะ ก็จะมานั่งใต้ต้นอโศกนะคะ แล้วก็คุยกับต้นอโศก เอ่อ รำพันถึงความรักระหว่างสองคนนะคะ ค่ะ โดยที่นวนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวพันกับ พระพุทธศาสนานะคะ ก็เป็นคำสอนต่างๆนะคะ ที่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวอินเดียนะคะ จึงเชื่อว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้มงคลนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วนะคะว่าดอกอโศกไม่ได้แปลว่าโศกเศร้าเสียใจนะคะ แต่แปลว่าไม่โศก และเป็นดอกไม้สัญลักษณ์แห่งความรักนั่นเองนะคะ ค่ะ และเป็นที่น่าเศร้านะคะ ที่ดอกอโศกนะคะ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เนื่องจากเป็นความเชื่อที่ผิดๆนะคะ ที่เชื่อว่าดอกอโศกปลูกแล้วก็จะทำให้โศกเศร้านะคะ ดังนั้นเราต้องหามาปลูกไว้แล้วนะคะ เราจะได้ไม่โศกเศร้านะคะ